วิธีใช้น้ำมันกัญชาโดยการหยดใต้ลิ้น ทำตามคำแนะนำ ดังนี้ ดูดยาจากหลอดดูด dropper ตามจำนวนที่แพทย์สั่ง ถ้าแพทย์สั่งจำนวนหลายหยด อาจหยดใส่ในช้อนกาแฟ ตามจำนวนที่แพทย์สั่ง เปิดปาก ยกลิ้นของคุณให้สัมผัสกับเพดาน จากนั้นหยดยาใต้ลิ้น รอประมาณหนึ่งนาที ให้ยาดูดซึมเข้าใต้ลิ้น พยายามอย่ากลืนน้ำลายในช่วงนี้ หลังจากหนึ่งนาทีแล้ว สามารถกลืนน้ำลายได้ หลังจากหยดยาครบ ไม่บ้วนปาก ดื่มน้ำ หรือกินอาหาร เป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาที หลังจากนั้นไม่มีข้อจำกัดในการบ้วนปาก ดื่มน้ำ หรือรับประทานอาหาร คำแนะนำในการเก็บรักษา หนึ่ง ปิดฝาให้แน่น สอง เก็บยาในกล่องยาเดิม สาม เก็บให้พ้นมือเด็ก